ต้นฉบับคลิปจากคอโคดีโลให้เสียงพากย์ไทยโดยกวนโดครับผม <laughs> มันชิบหายแล้วคลิปนี้ณเช้าวันศุกร์ที่ได้นั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำโอ้โห
ขอปะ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 พอง ขอปะพอง ไอ้พวกหมูมึงเสร็จกูแน่
ปวดตด
ขอปะปะปะพอง ขอปะปะพอง
ไหนขวาเงี้ยไม่มีใครอยู่ไข่มึงเสร็จกูเงี้ย กูจะเอาไข่มึงโดไปโลดสำเภาเงี้ย
เอ๊ะที่ตังเบโป้คุยเอ๊ะกากอู้ซ้ายไม่มีขวาไม่มีงั้นก็อูมามิเอออาอยู่เลย
เสียงระเบิดอะไรวะเมื่อกี้อย่างเงี้ยเฮ้ย
นี่กินแบบนี้อร่อย
เอาไอ้หูเชี่ยกล้าแดกไข่เพื่อนกูมึงจะโดนรากหัวคม
หิวจังเลยพ่อ
นี่ชิบหายแล้วมันรู้ตัวแล้ว อย่าเราจะกดไอ้แดงมันตื่นแล้ว
เอาไม่นะคุณเฉียงหัวหน้าครับคุณเฉียงโดนเล่นแล้วอะทำไงดีอย่าพอเดียวไปทุ่มใส่พวกนกมันโอ้โหเย็นดอมาอย่างเยอะอย่างนี้ต้องเจอไข่ยัดระเบิดอยากได้ไข่จะไม่เอาไป
ไข่เอาไปให้หัวหน้าดีกว่าท่านพลประยุทธ์ครับผมได้ไข่มาแล้ว
โอ้ไข่จริงด้วยทำดีมากพลทหารประวิตรเนี่ย
เสียงอะไรอะไรกันข้างไหนนะ
เอ้ยยันเชท่านประยุทธ์กำลังอมไข่ท่านประวิตรไข่นกที่ประวิตรมันขโมยไม่ได้เว้ยไอ้นี่หลิงนะ
หน่อยไอ้นกแดงเอาซะแสบเอาลูกเจี๊ยกไปแดก
ชิบหายแล้วลูกเกี้ยงอย่างนี้ต้อง
มองเขาทำไมไม่อะไร
มาดิ ไปเลยโลกที่แข็งที่สุดในจักรวาล
อะไรนะ
เฮ้ยกูนี่มันโคตรฉลาดเลยเงี้ยอะไรอะ
ไม่นะแดงฉันจะล้างแค้นให้นายเองด้วยพลัง
อะไร
แค่นั้นหยุดกูไม่ได้ร้อยพวกงู
น้าโปะหม่อมหม่อม
หม่อมพ่อ
น้าโปะหม่อม
ว่างจังเลย เพื่อนกูกำลังจะโดนล่ออย่างนี้ต้อง ได้ไอเดียละ
โปะหม่อม
ฉันจะช่วยได้เพื่อน
นี่เนี่ย
ชิบหายแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะนี่คือรายการเย็นวันศุกร์นะเฮ้ยฟังเนี่ยเดี๋ยวกูทุบในโพเดียมซะหรอก
เสียงคุก หิวจังเลย
โอ้ไก่ย่าง แม่งตบหัวกู
ยังทำผิดดีแต่กูไอ้พวกโง่
หนีมันหนีหนีไปกล้าม เฮ้ยแกมันโอ้ไม่นึกว่าจะมาถึงนี่แทนที่จะวิ่งหนีไปเหมือนพวกแกแต่กลับเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอก็ทำไมเดินเข้ามาใกล้ๆฉันก็ชกหน้าแกไม่ได้นะสิโอ้โหถ้างั้นก็เข้ามาแล้วฉันจะส่งเคราะห์ให้แกตายไปอยู่กับพวกของแกเอง นี่หมูด้าเฮ้ยมันเร็วเป็นบ้าเลยแน่นอนเพราะฉันคือหมูที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาหมูที่มีชีวิตอยู่เหล่านี้ยังไงล่ะโอ้โหกูยังมองไม่จบเลยแม่งต่อยกูแล้วเรา หมูด้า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 เรา แล้วเราโลกก็ระเบิดบึ้มตลบแม่งตายทั้งหมดเลยไอ้เชี่ย